บทสวดปฏิจจสมุปบาท อิทะภิกขเวอริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยะทิทัง ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวะเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโท เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธานามรูปะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธาผัสสะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรโท เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธาตัณหานิโรโท เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธาภวะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธาชาตินิโรโท เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรามรณังโสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโทโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ บทสวดอานาปานสติ กถังภาวิตาจะภิกขเวอานาปานสติ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กถังพหุลีกตาจัตตาโรสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ ทีคังวาอัสสะสันโต ทีคังอัสสะสามีติปชานาติ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุ เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว ทีคังวาปัสสะสันโตทีคังปัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว รัสสังวาอัสสะสันโตรัสสังอัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น รัสสังวาปัสสะสันโตรัสสังปัสสะสามีติปชานาติ เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น สัพพกายะปฏิสังเวทีอัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า สัพพกายะปฏิสังเวทีปัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ปัสสัมพยังกายสังขารังอัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้า ปัสสัมพยังกายสังขารังปัสสะสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออก กายเยกายานุปัสสีภิกขเวตัสมิงสมเย ภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลายสมัยนั้นภิกขุนั้นชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ กายเยสุกายัญญะตราหังภิกขเวเอตังวทามิ ยะทิทัง อัสสาสะปัสสาสัง ภิกขุทั้งหลายเราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่าเป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย ตัสมาติหะภิกขเวกายเยกายานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ ปีติปฏิสังเวทีอัสสสิสสามีติสิกขติ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจเข้า ปีติปฏิสังเวทีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจออก สุขปฏิสังเวทีอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า สุขปฏิสังเวทีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก จิตตสังขาระปฏิสังเวทีอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า จิตตสังขาระปฏิสังเวทีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจออก ปัสสัมพยังจิตตสังขารังอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับ หายใจเข้า ปัสสัมพยังจิตตสังขารังปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้รำงับอยู่หายใจออก เวทนาสุเวทนานุปัสสีภิกขเว ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยนั้นภิกขุชื่อว่า เป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เวทนาสุเวทนานยะตราหังภิกขเว เอตังวัฏามิ ยะทิทัง อัสสาสะปัสสาสานัง สาธุกังมนสิการัง ภิกขุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกว่า เป็นเวทนาอันหนึ่งอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย ตัสมาติหะภิกขเว เวทนาสุเวทนานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโน สติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ จิตตปฏิสังเวที อัสสสิสสามีติสิกขติ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดภิกขุ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า จิตตปฏิสังเวทีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก อภิปปโมทยังจิตตัง อัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า อภิปปโมทยังจิตตัง ปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก สมาทหังจิตตังอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า สมาทหังจิตตังปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นหายใจออก วิโมจยังจิตตังอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า วิโมจยังจิตตังปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจออก จิตเตจิตตานุปัสสีภิกขเวตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลายสมัยนั้นภิกขุชื่อว่าเป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ นาหังภิกขเวมุตถสติสสะอสัมปชานัสสะอานาปานสติวทามิ ภิกขุทั้งหลายเราไม่กล่าวอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้ แก่บุคคลผู้มีสติอันลืมหลงแล้ว ไม่มีสัมปชัญญะ ตัสมาติหะภิกขเวจิตเตจิตตานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ อนิจจานุปัสสีอัสสสิสสามีติสิกขติ ภิกขุทั้งหลายสมัยใดภิกขุ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำหายใจเข้า อนิจจานุปัสสีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก วิราคานุปัสสีอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า วิราคานุปัสสีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก นิโรธานุปัสสีอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า นิโรธานุปัสสีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก ปฏินิสสัคคานุปัสสีอัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ปฏินิสสัคคานุปัสสีปัสสสิสสามีติสิกขติ ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ธัมเมสุธัมมานุปัสสีภิกขเวตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ ภิกขุทั้งหลายสมัยนั้นภิกขุชื่อว่าเป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ โสยันตังอภิชฌาโทมนัสสานังปหานังปัญญายะ ทิสวาสาธุกังอัจฉุเปขิตาโหติ ภิกขุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะเป็นอย่างดีแล้ว เพราะเธอเห็นการละอภิชฌาและโทมนัสทั้งหลายของเธอนั้นด้วยปัญญา ตัสมาติหะภิกขเวธัมเมสุธัมมานุปัสสี ตัสมิงสมเยภิกขุวิหารติ อาตาปีสัมปชาโนสติมาวิเนยะ โลเกอภิชฌาโทมนัสสัง ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เอวังภาวิตาโขภิกขเวอานาปานสติ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ เอวังพหุลีกตาจัตตาโรสติปัฏฐานเนปริปุเรนติ ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ชื่อว่าย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ เอวังภาวิตายะโขราหุละ อานาปานสติยา เอวังพหุลีกตายะ ราหุล เมื่อบุคคลเจริญกระทำให้มากซึ่งอานาปานสติอย่างนี้แล้ว เยปิเตจริมกาอัสสาสะปัสสาสา ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก อันจะมีเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อจะดับจิตนั้น เตปิวิธิตาวะนิรุชชันติ โนอวิธิตาติ จะเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้งแล้วดับไป หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่ ดังนี้ บท